สวัสดีปีใหม่ 2022 นะครับ เพื่อนๆ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ผมจะแวะมาจัดรองเท้านะครับที่ร้าน REFINEMENT นะครับ และไม่น่าเชื่อเลยครับว่าวันนี้ผมเจอกับ 2 หนุ่มสุดหล่อด้วยนะครับ นี่ สวัสดีคุณแม็กซ์ธนกรนะครับ แล้วก็คุณเป้นะครับจาก s i n e r e Concept นะครับ คุณเป้นี่คือคนที่ป้ายยาผมนะครับ วันนี้ผมจะมาดูตัว TLB นะครับ คุณแม็กซ์ตัวจริงคือหล่อมากนะครับ นี่เราจะมาดูกันทางด้านหลังนะครับ ว่าวันนี้คู่แรกที่ผมจะประเดิมในวันนี้จะเป็นคู่ไหนครับเพื่อนๆ นี่ครับผมก็ได้เจอคุณแม็กซ์ธนกรตัวเป็นๆสักทีนะครับ
ดีครับสวัสดีครับ
คือสวนกันไปสวนกันมาตลอดค
จริงครับ
ุณแม็กซ์แม็กเพิ่งไปเที่ยวทะเลมาใช่ไหมครับ
<laughs> ถูกต้องครับกลางกลางเดือนธันวาครับอ่า
ปีใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ดีเลยครับก็สบายดีฮะก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับผมช่องคุณจ๊อบ
ครับ นี
MARTINPHU นะฮะ
่ตัวจริงหล่อมากครับเพื่อนๆ
<laughs> ครับผม
โอ้โห เท่มากนะครับ นี่ดีใจมากเลยที่ได้เจอกันโดยบังเอิญมากๆ ในวันแรกของปี ปีนี้เราต้องเฮงแน่นอนเนาะและนี่ครับ
ครับ แน่นอนครับ
คนที่ป้ายยาผมครับคุณเป้ วันนี้ผมจะมาดู TLB ครับคุณเป้
ครับผม
รุ่นที่คุณเป้ซื้อแล้วก็สั่งเป็นรุ่นไหนไปครับคุณเป้
ตัวที่ผมซื้อจะเป็น Last ที่ชื่อว่าแวนโกะครับแวนโกะก็คือตัวนี้
นี่คือ Last ที่คุณเป้สั่งไปนะครับ
ใช่ครับ
แล้ว feeling เป็นไงบ้างครับ การใช้งาน
คือเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมาก คือเป็นรองเท้าที่แบบสามารถฟิตได้กับรูปทรงของเท้าได้หลากหลายคนหลากหลายสไตล์อย่างของผมเนี่ยที่แบบเท้าไม่เท่ากันสองข้าง
ครับ ครับ
ตัว TLB ก็ตอบโจทย์อะใส่สบายใส่ได้ใช่
คือเป็นแบรนด์หนึ่งที่ผมสนใจมากแล้วก็อยากได้มากนะครับ ก่อนที่จะมาวันนี้ผมก็ดูคลิปคุณเป้เยอะมาก หลายรอบเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาเจอกันวันแรกของปีด้วย
ครับ ใช่ใช่
คุณเป้วันนี้คุณเป้จัดอะไรนะ
ผมซื้อ BL ใช่ครับใช่
BL ใช่ไหม คุณเป้เข้ามาซื้อ BL นะครับ คุณเป้ใส่เป็นไซส์อะไรครับ
43ครับ
43 ผมใส่เป็น
43 สีนี้เลย
อ๋อ สีนี้เลย
สีนี้เลยใช่ใช่
เขามาจัด BL นะครับ ของผมเนี่ยใส่เป็นไซส์ 42 ผมเลงคู่นี้ไว้ก่อน
ครับ
นี่ แต่วันนี้จะขอเป็น BL ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่า อย่างของคุณเป้เนี่ย คุณเป้เป็นคนที่ใส่รองเท้าผูกเชือกโดยตลอด
ครับ
ใช่ไหมครับ ทำไมถึงเลือกใส่เป็นรองเท้าแบบสไตล์ผูกเชือกครับคุณเป้
ด้วยความที่ เท้าผมไม่เท่ากันนี่แหละ
ครับ
ทำให้การใส่โลเฟอร์อ่ะมันจะถ้าขวาพอดีซ้ายก็หลุดซ้ายพอดีขวาก็แน่นไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
การที่เป็นรองเท้าผูกเชือกมันจะสามารถ compromise หลายส่วนได้ก็คือถ้าสมมติแน่นไปก็คลายเชือก หลวมไปก็ผูกให้มันแน่นหน่อยอย่างนี้ได้ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆติดตามช่อง s i n e r e Closet นะครับ เพื่อนๆจะรู้เลยว่าคุณเป้จะมีรองเท้าแบบผูกเชือกทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วเพิ่งมาเปิดซิงด้วยรองเท้าที่เป็นเบลเยียนที่เป็นโลเฟอร์เนี่ยไม่นาน แต่ผมเนี่ยจะกลับกับของคุณเป้
ครับ
100% คือผมเนี่ยจะใส่เป็นโลเฟอร์ตลอด
ครับใช่ใช่
แล้วก็ปีนี้ผมอยากจะ dress up ตัวเองมากขึ้น อยากจะใส่เป็นรองเท้าแบบ
อืม
สไตล์ผูกเชือกบ้าง ให้ดูแบบ formal บ้างนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาจัด TLB นะครับ
ครับ
คนป้ายยาตัวจริงอยู่นี่ครับเพื่อนๆเทพเจ้าของเรา
ยินดีป้ายยาครับ
ยินดีป้ายยานะครับเดี๋ยวผมจะป้ายยากระเป๋ากลับนะครับเดี๋ยวขอรีวิวรองเท้าก่อนนะครับขอบคุณคุณเป้มากเลยนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในช่อง MARTINPHU ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และแน่นอนครับมา REFINEMENT สวัสดีคุณน้ำนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เราเจอกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
ครับผม
แล้วอีกสองหนุ่มนั้นเขาก็มากันจริงจังนะครับ คือให้เขาเมาส์มอยกันไปก่อนนะครับ
<laughs> โอเคครับผม
วันนี้จะมาจัดเป็น TLB
ครับผม
เริ่มต้นปกติแล้วเวลาที่จะเข้ามา REFINEMENT เนี่ยนะครับก็คือเริ่มต้นต้องวัดเท้าก่อน
ครับ ใช่ครับ ถ้าอยากได้ความชัวร์หรือว่าไซส์ที่ใกล้เคียงอะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยมาวัดเท้าก่อน
ครับ
ใช่ครับผม
คราวนี้เรามาดูเครื่องวัดเท้าของเขานะครับเพื่อนๆนี
นี่ครับ ก็จะเป็นแบรนด์
่
Knox ครับผม
ครับ
ครับที่รู้ๆกันครับผม
ครับ ซึ่งแอดเป้เขาก็ชอบบอกว่าเครื่องนี้นะครับเอาไว้วัดเท้านะครับเพื่อนๆอย่าไปวัดอย่างอื่นนะครับ
<laughs> ครับผม
นะครับอย่าไปคิดลึกนะครับเอาไว้สำหรับวัดเท้านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองวัดเท้าดูก่อนนะครับว่าของตัวเองเนี่ยเป็นไงเพื่อความชัวร์ครับ
ได้ ได้
ซึ่งเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อนๆเท้าของผมเนี่ยก็จะเป็น10นะครับแล้วก็ D dog นะครับนี่
ใช่ครับ ความยาวก็จะดูตรงเลขที่ปลายสุดตรงปลายนิ้วเนี่ยครับ
ครับ
เป็นหลักครับว่ายาวเท่าไหร่ แต่ซึ่งความยาวของแบรนด์ Knox เนี่ยจะเป็นไซส์US
ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเราก็จะมาประมวลกับความกว้างด้วยว่าความกว้างของหน้าเท้าเนี่ย มากน้อยเท่าไหร่
ครับ
นะครับผมอย่างของคุณจ๊อบเนี่ยก็จะอยู่ที่ความยาวที่10
ครับ
นะครับผมความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ D dog นี่ครับตรงนี้ครับใช่ครับ
D dog นะครับ
เลข10เนี่ยจะชี้ลงมาปลายตรงตัว D พอดี ใช่ครับผม
โอเคครับอันนี้เป็นวิธีการนะครับซึ่งเราควรที่จะต้องวัดทั้งซ้ายและขวาอันนี้เป็นทางด้านขวาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านซ้ายกันคราวนี้นะครับเราก็มาดูในฝั่งของทางด้านซ้ายครับเท่ากันไหมครับคุณน้ำครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม นะครับเพื่อน เท่ากันครับปลายนิ้วจะอยู่ที่10
ครับ
US พอดีแต่ว่าหน้ากว้างเนี่ยก็จะอยู่ดีเท่ากัน
ครับผม ครับ
ครับผมก็ถ้าใส่ไซส์รองเท้าที่เป็น
โอเค
UK ไซส์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ8ครึ่งถึง 9 UK ครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยขาซ้ายแล้วก็ขาขวาเท้าเนี่ยเท่ากันเนาะ
เท่ากันครับผมใช่ครับ
ก็ไม่มีปัญหาครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองดูรองเท้ากันครับเพื่อนๆ
ได้เลย
สำหรับแบรนด์ TLB นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆจากประเทศสเปนนะครับมาจากเมืองที่ชื่อว่ามาลอร์กานะครับนี่เจ้าของแบรนด์จริงเขาเนี่ยชื่อว่าคุณโทนี่นะครับนามสกุลอ่านยากมากเดี๋ยวผมจะ insert ชื่อแล้วก็นามสกุลให้นะครับก็เป็นเหมือนกับชื่อย่อของเขาเหมือนถ้าเป็น MARTINPHU ก็เป็น MTP ใช่ไหมครับถ้าเป็นคุณโทนี่ก็เป็น TLB นะครับแล้วก็จะมีชื่อเมืองนะครับว่าเป็นเมืองมาลอร์กาซึ่งถือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงของการทำรองเท้ามาโดยตลอดนะครับ นี่แล้วก็ที่ REFINEMENT เนี่ยนะครับเขาก็จะเลือก last หรือว่าเลือกซีรีส์ของรองเท้าเนี่ยที่เป็นตัวท็อปที่สุดจะชื่อว่า Artista นะครับเพื่อนนี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคู่เนี่ยก็จะเป็น made in Spain ในวงการเนี่ยถือว่าเป็นรองเท้าที่คุณภาพดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสู้กับแบรนด์ระดับที่เป็นแบบคู่หนึ่งประมาณ 4-5 หมื่นได้เลยนะครับ แล้วก็ในตลาดของต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบบดาวรุ่งมากๆนะครับ และอย่างในเมืองไทยนะครับคุณเป้จาก Senior Closet เนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นแบบ คนที่รักรองเท้ามาก แล้วเขาก็มีโอกาสลองรองเท้ามาแบบตัวที่เป็นระดับท็อปอะคุณเป้ก็การันตีเลยบอกว่าของ TLB อ่ะคือใส่สบายมาก คุ้มค่ามาก finishing งานคือดีมากนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูกันว่ามีทรงไหนบ้างนะครับนี่ซึ่งของเขาเนี่ยนะครับจริงๆหนังที่โด่งดังมากที่สุดเนี่ยจะเป็นหนังที่ชื่อว่า Museum Calf นะครับนี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมีความแบบว่า เหมือนตามชื่อครับเหมือน museum เลยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน split toe นะครับแล้วก็จะเป็นแบบว่าการเย็บนะครับ สวยมากนะครับคู่นี้ราคาจะอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ หรือว่าถ้าชอบเป็นสีแบบเรียบๆแบบนี้นะครับนี่ ก็ได้สำหรับคนที่ชอบแนวสีแบบ น้ำตาลนะครับนี่ ซึ่งเขาจะให้เทคนิคของการทำรองเท้าแบบ shoemaker เนี่ยมาจัดเต็มมาก อย่างหนึ่งที่เด่นมากของ TLB นะครับเพื่อนๆก็คือในบริเวณที่แบบว่าเป็นตัวส้นเท้าตรงนี้ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะใส่เป็นพลาสติกหรือเป็นอะไรที่เป็นการสังเคราะห์นะครับแต่ว่าโครงของ TLB ทั้งหมดที่อยู่ทางด้านในเนี่ยนะครับก็จะเป็นหนังแท้นะครับทุกคู่เลยนะครับนี่แล้วก็ character นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเอวเนี่ยจะคอดแบบคอดสุดๆนะครับแล้วก็พื้นนะครับก็จะเป็น closed channel นะครับนี่สวยงามนะครับ finishing งานเนี่ยคือดีนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นเหมือนรองเท้าแบบสไตล์แบบโลเฟอร์นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นโค้งต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น character ในแบบของ TLB เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเอวของเขาเนี่ยคือจะคอดแบบสุดมากนะครับแต่เป็นเอวคอดที่หรูหราแล้วก็ใส่สบายมากนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ใครที่ชอบแบบแนวแบบสีน้ำตาลนะแล้วก็หนังที่ขายดีนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ผมคิดว่าผมอ่ะส่วนตัวมีโลเฟอร์เยอะมากแล้วครับเพื่อนๆผมอยากจะมาลองรองเท้าแบบ lace up หรือว่าแบบสายที่แบบผูกเชือกดูบ้างนะครับนี่เขาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่ผมเล็งไว้นะครับก็จะเล็งไว้เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เข้ากับกระเป๋า tote ใบใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะครับอยากจะได้เป็นสีดำนะครับนี่เขาก็จะมี2 last หรือว่า2ทรงด้วยกันนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงปลายหัวเนี่ยจะมีความแตกต่างกันถ้าตัวนี้นะครับก็จะเรียกว่าเป็นแบบโกย่านะครับถ้าตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็นแบบพิกัสโซนะครับนี่ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็จะมีความเป็นแบบ round toe นะครับก็คือหัวเขาเนี่ยจะมีความโค้งนะครับแล้วก็จะมีความคลาสสิกมากๆนะครับจะให้อารมณ์ที่ยังดู elegance อยู่นะครับนี่ ให้ดูความหล่อของรองเท้านะ ช่วง curve ต่างๆเห็นไหมครับตรงนี้เขาก็จะมีการเย็บปิดแบบนี้ด้วยนะครับ ให้ดูพื้นทางด้านล่างนะครับ เอวก็ยังคอดอยู่นะเพื่อนๆนี่แล้วสังเกตองศาช่วง curve ด้านข้างเนี่ยก็คือเหมือนแบบ เห็นไหมฮะตรงเนี้ย สวยมากนะครับนี่ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ารองเท้าที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับตรงบริเวณปลายเท้าเนี่ยเขาจะมีความจิกที่มากกว่านะครับเนี่ยจะจิกแล้วก็จะกดลงนะครับอันนี้เป็นแบบ round toe นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ ทางด้านหน้านะครับที่เป็นของปิกัสโซนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับ square toe นะครับคือตรงนี้เขาจะมีโค้งมีเหลี่ยมมีมุมมากขึ้นนะครับ อันนี้จะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู จะสังเกตความแตกต่างนะครับนี่ในช่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็จะลองดูทั้งสองทรงนะครับว่า ปลายเท้านะครับที่เป็นแบบ cap toe เนี่ยระหว่างแบบตัวที่เป็น round กับตัวที่เป็นแบบว่า square เนี่ยผมจะเลือกเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวพยายามจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆดีกว่านะขออนุญาตวางที่พื้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับนี่เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างว่าเนี่ยคือ round เลยนะครับ คือโค้งสวยงามนะครับนี่เลยกับ square นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมีมุมที่เป็นลักษณะก็คือเหมือนกับการตัดนะครับ นี่ สวยมากนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เวลานะครับที่จะลองนะครับนี่ผมขอให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ คีย์หลักของร้านนะครับเขาก็จะมีที่นั่งที่ถูกดีไซน์มาเป็นพิเศษนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นเก้าอี้นะครับอย่างที่ผมเคยโฆษณาเอาไว้นะครับเพื่อนๆนั่งสบายมากเก้าอี้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบที่เป็นแบบผูกเชือกนะครับนี่ก็จะมีคุณน้ำเนี่ยช่วยดูแลนะครับทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
อันนี้เป็น
โกย่าลาสใช่ครับผมก็จะเป็น
โกย่า ครับ
Oxford Cap Toe ครับสังเกตง่ายๆ last ของโกย่าก็จะเป็น Almond Toe หรือว่าเป็น Round Toe
round toe นะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะสวยมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งพอเรามีตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมี boot black เพื่อที่จะขัดให้เขาเงาเนาะ
ถูกต้องครับผม
ซึ่งเพื่อนๆลองดูสิครับเหลืออยู่แค่นี้นะครับ
หมดแล้ว
<laughs> บอกแล้วว่า MARTINPHU รีวิวอะไรไปนั้นเหลืออยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆเอากลับมาต่อครับ
ได้ครับเดี๋ยวมาลองสวมใส่กันเลยครับผม
เรามาลองใส่ได้เลยครับ
มาครับ ไซส์คุณจ๊อบที่วัดเท้าได้ก็จะไม่เกิน8กับ8ครึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ลองเป็นไซส์8ดูก่อน
ครับผม ลองเป็นไซส์8ดูก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่
ได้ครับผม มาครับ
เห็นไหมครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราสามารถที่จะถือกล้องเห็นไหมฮะเขาก็จะจัดการทุกอย่างเนี่ยเข้าไป อยู่ในเท้าเราได้เลยนะครับ
อือฮึ
นี่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวจะต้องให้คุณน้าแบบสอนวิธีการผูกเชือกเนาะ เห็นไหมครับ สวยงามมาก วันนี้บอกได้เลยครับเพื่อนๆลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าแบบเยอะจนแบบว่าตอนนี้ <laughs> ช่วงเย็นแล้วครับ กว่าที่จะมีโอกาสได้แบบว่าทำคอนเทนต์ต่อนะครับ เพราะลูกค้าเข้ามาเยอะมากวันนี้นะครับ นี่ สวยงามมากครับ โอ้โห
ครับผม
นี่นะครับเห็นไหมฮะ สบายมากครับ เรามีคนจัดการให้ทุกอย่างครับ เขา professional มากนะครับ นี่ ลูกค้าเนี่ยก็มาซื้อแบบ TLB เยอะใช่ไหมครับ คุณน้ำครับ
เยอะมากครับตอนนี้ไซส์เหลือค่อนข้างน้อยแล้วครับ
ครับ
ส่วนใหญ่มาก็จะให้ลูกค้าลงชื่อจองไว้ครับหลักๆใช่ครับ
ครับ ก็เนี่ยครับ บอกแล้วว่าของเขาดีจริงครับ ก็เป็นรองเท้าที่มาจากสเปนนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
คุณภาพเนี่ยคือเป็นที่ยอมรับในวงการมาก แล้วทุกคนก็อยากลองว่ามันจะเจ๋งจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้คุณเป้ก็ยังยืนอยู่ข้างๆผมนะครับ เนี่ยเซียนคนป้ายยาผมนะครับ นี่ ดีจริงไหมครับคุณเป้ครับ ดีนะครับ เพื่อนๆเห็นกระเป๋าใบนั้นไหมกระเป๋าใบนั้นเนี่ยซื้อมาเมื่อวานนะฮะ
นี่ครับ
แล้วก็ <laughs> นี่ ซื้อมาเมื่อวาน ซึ่งผมก็ตั้งใจว่าจะเอาใบนี้ให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้ นี่
นี่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวลองเดินดูได้ครับผม
โอ้โห เท่มากครับ นี่ครับเพื่อนๆ ลุคของผมในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกางเกงนะครับ เป็นสี charcoal นะครับ นี่เป็น double pleat นะครับ แล้วก็ใส่กับเป็นเสื้อโปโลนะครับ ที่ เป็นสีออกเทาอ่อนนะครับแล้วก็รองเท้าเห็นไหมฮะ
8 ครับโอย่า8
ก็จะได้ลุคที่ดูแบบเนียบขึ้น นี่เลย First impression นะครับ ใส่สบายมาก หน้าเท้าบริเวณนี้รู้สึกว่าไม่บีบเลยนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นรองเท้าผูกเชือกอะครับทำให้คนที่มี instep หรือว่ามีบริเวณแบบเนื้อเท้าตรงนี้ครับเยอะๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับได้ครับ แล้วก็ให้ลุคที่ดูแบบ elegance มากๆนะครับ ดูหรูหราขั้นสุดนะครับ นี่ คราวนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองถือกับกระเป๋าของผมให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ใบที่ทุกคนตามหานะครับ อันนี้มาทำคอนเทนต์ร้านเขานะครับ ก็ยังมีใบอื่นของแบรนด์อื่นมาอยู่ได้ด้วยนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ นี่ฮะ เอาไว้สำหรับไปทำงานนะครับ เป็น total look แบบนี้นะครับ นี่ สบายๆ ชิลๆนะครับ ใส่แจ็คเก็ต ใส่ ring jacket สักตัวหนึ่งนะ จบเลยเพื่อนๆ เป็นไงฮะ อันนี้เป็นแบบ round toe นะครับ สวยมาก คราวนี้นะครับก็มาลองเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีนี้ก็จะเป็นสีที่ชื่อว่าเป็น Museum Calf Skin นะครับ นี่เป็นแบบสีที่แบบขายดีมาก ทุกคนแบบอยากได้นะครับ แล้วที่นี่เขาก็มีเข็มขัดที่เข้าเซตกับรองเท้าด้วยนะครับเพื่อนๆนี่
นี่ครับอันนี้จะเป็นร้านที่ชื่อว่า Veloquest นะครับผม
ครับ
ใช่ ก็จะเป็น รุ่นที่ชื่อว่า Derby Speed Toe นะครับผม
นะครับ สวยมากนะครับ
ครับเดี๋ยวให้คุณจ๊อบลองไซส์ 8เท่ากัน
ได้เลยครับ ครับ
ครับผม ครับอันนี้ก็จะ หลังเท้าก็น่าจะสบายกว่าครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันสามารถเปิดได้กว้างกว่าออกฟอร์ด
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าทรงของ Derby มันก็จะดูลำลอง กว่าออกฟอร์ดนิดนึงครับใช่
ครับ ครับ ก็จะดูสปอร์ตมากกว่าแต่ก็ยัง elegance อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆคุณเป้เนี่ยชอบทรงที่เป็น Derby Split Toe ใช่ไหมครับคุณเป้ครับ คุณเป้เขาจะชอบทรงนี้เพราะใส่สบายมาก นี่สีสวยมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูอีกข้างนะครับ ช่องผมก็ถ่ายเรียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัดต่อก็ตัดต่อง่ายๆ แล้ววันนี้ก็มาเจอทุกคนแบบ ไม่ได้นัดหมายกันอีกแล้ว
ครับ
ทั้งๆที่เพิ่งไปกินข้าวต้มกันมา ก็ยังงงก็ สงสัยเราต้อง ทำอะไรด้วยกันมานะครับก็ได้มาเจอกัน
กรีดเลือดสาบานนะครับตัวนี้
กรีดเลือดสาบานเนาะ
ครับ
คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบ set up จัดฉากบอกไม่มี
นี่ครับ สวยมากครับผม
เป็นไงครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปเดินที่กระจกให้เพื่อนๆดูนะครับ
ได้ครับเชิญได้เลยครับ ใส่กับสีเทาก็ยังได้ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สวยเลย
ก็จะมีเข็มขัดที่จะเอาไว้แมทช์กันได้ด้วยครับ
นี่เลยครับ
นี่ครับ
เห็นไหมฮะ นี่ ซึ่งผมเนี่ยก็มีกางเกงตัวที่ตัดมาไว้สำหรับโชว์เข็มขัดเลยนะครับ เพราะถ้าใครมาแล้วสามารถที่จะจัดเป็นเซตเดียวกันได้นะครับนี่เข็มขัดเขาก็แบบ
ใช่ครับ
สีสวยมากแล้วก็เป็นของ TLB โดยเฉพาะนะครับ
ใช่ครับนี่ครับ
นี่สวยงามมากๆครับ Made in Spain นะฮะ TLB Mallorca นะครับ
ครับผม
เยี่ยมมาก เป็นไงครับเพื่อนๆ เจ๋งเนาะ แต่คิดว่า <coughs> ผมอยากจะ match กับกระเป๋าที่เพิ่งซื้อมาใหม่ครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะจัดเป็นคู่นี้ดีกว่า
ได้ครับ
จริงๆอ่ะผมก็อยากลองตัวที่มันเป็นปิกัสโซนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าขายดีมากไซส์ผมหมดครับ
หมด ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะจัดเป็นคู่นี้ไปดีกว่าครับ ใส่สบายมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราแบบไปรีวิวกันเพิ่มเติมนะ ว่าแบบหลังจากใช้งานมาเป็นยังไง แต่ว่า first impression นะครับ ผมว่าทรงออกฟอร์ดอะใส่สบายอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณน้ำ
ถูกต้องครับผม
คือพอเทียบกับตัวที่เป็นโลเฟอร์ด้วยความที่บอกแล้วว่าทางด้านหน้าเนี่ยเขามีเชือกให้เราปรับได้
ใช่ครับ
แล้วหน้าเท้าค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกใส่สบายมากๆนะครับ ปีนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้อง มาสายนี้บ้างนะครับ นี่ก็น่าจะจัดเป็นคู่นี้นะครับ คราวนี้นะครับ อันนี้ก็มาเพิ่มเติมนะครับ ผมกลับมาใส่เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ คุณน้ำเขามีคำแนะนำใช่ไหมครับ คุณน้ำว่าเวลาผูกเชือกควรจะเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ก็ ถ้าเป็นสำหรับทรงออกฟอร์ดอะครับ ถ้าเป็นไปได้ครับถ้าหน้าเท้าพอดีอะครับก็พยายามทำให้เชือกมัน ตรงบริเวณ strap ตรงนี้ครับให้มันขนานกัน ใช่ครับผมถ้าในกรณีที่บางท่านเนี่ย instep สูงนะครับ
ครับ
พยายามอย่าให้มันห่างออกอย่างเงี้ยครับให้
ครับ
ถ้าสวยๆเนี่ยอยู่ประมาณนี้กำลังดีใช่ครับผม
โอเค นี่
ครับ
ครับ perfect มากนะครับ พอดีกับเท้าของผมเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะ พอมีคู่นี้เสร็จปุ๊บอะผมต้องจัดกระเป๋าคลัชอะที่เป็นของ Rutherford อะนะครับ ที่เป็นแบบสีดำเนาะ แล้วก็เข้ากัน แล้วแบบเวลาที่แบบถือไปงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะถือเป็นกระเป๋าคลัช แล้วก็เลือกเป็นอะไหล่แบบ สีทองนะครับ แล้วก็ใส่เข็มขัดของ TLB ที่เป็นบัคทอง แล้วก็เป็นหนังสีดำนะครับ ก็จะมาแบบเท่ครบองค์เลยนะครับ ปีนี้ผมมา Classic Menswear แบบเต็มตัว 100% นะครับ คอนเทนต์แนวนี้เพื่อนๆเตรียมดูไว้ได้เลยนะครับ ผมมาเต็มมาก
นี่ครับ
เพราะว่า ผมให้ว่าปีนี้เป็นปีที่1แห่งวงการ Classic Menswear ของประเทศไทยนะครับ นี่ เยี่ยมมากครับ คราวนี้นะครับก็ยังมี detail นะครับ นี่ เวลาที่ใส่กับรองเท้าทรงออกฟอร์ดนะครับคุณน้ำครับ
ใช่ครับ
มีคำแนะนำยังไงเกี่ยวกับเรื่องของกางเกงบ้างครับ
จริงๆความยาวของขากางเกงครับอยากจะให้อยู่ระหว่าง ตรงเชือกที่ปมที่มัดพอดีอะครับผมเพื่อให้มันคุม
ครับ
สรีระของตัวรองเท้าตรงเนี้ยครับเพื่อไม่ให้รองเท้ามันดูยาวจนเกินไป
ครับ เพื่อนๆลองดูที่กระจกนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็คือว่าให้ปลายของกางเกงเนี่ยทัชชิ่งกับตัวปมตัวโบนะครับ นี่ใช่ไหมฮะคุณน้ำ
ใช่ครับผม
ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วคราวนี้ผมก็จะถือเป็นกระเป๋าใบนี้ครับ เห็นไหมครับเข้ากับนาฬิกามาก เนี่ยครับ แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตตัวหนึ่งนี่คือแบบว่าไปงานได้เลยครับ
ใช่ครับผม
เป็น everyday use ก็ได้ไปทำงานก็ได้
ใช่ครับ
ไปงานแต่งก็ได้ ไปประชุมไปสัมมนานะครับ หรือว่าไปอยู่ในคลาสสอนของผมก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วพอแบบลุคที่แบบลำลองของเราเราก็ถอดแจ็คเก็ตออกนะครับ point เนี่ยผมก็เล็ง ring jacket นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่อะไรครับ มันไม่มีไซส์ผมเพราะว่าหมด
ใช่ครับ
ผมใส่เป็นไซส์ 54 แล้วก็ตอนนี้ไซส์ที่ร้านอยู่ที่ 52 Bee and Tailor ตอนนี้หมดไปแล้ว
ใช่ครับ หมดไปแล้วครับผม
หมดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็บอกแล้วว่าต้องเร็วนะครับเพื่อนๆ อยากจะได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวไซส์หมดนะครับ นี่สวยมาก ใบนี้ก็สวยมากนะครับ ดีมากนะครับ เป็น Best of 2021 ของผมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในปี 2022 นะครับ นี่เลย เข้ากันเป็นอย่างดีนะครับ ดูเด่นเป็นสง่ามาก นี่
<laughs>
ก็เป็น TLB คู่แรกของผมนะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งคุณน้ำเองก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ คุณน้ำช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการผูกเชือกหรือว่าการต้องใส่เชือกครับว่าทำยังไงครับ
การผูกเชือกอะครับก็จะ สำหรับออกฟอร์ดนะครับก็จะผูก หรือว่าร้อยเชือกจะอยู่ประมาณนี้แหละครับก็จะเป็นร้อยขนานกัน
ครับ ครับ
ขึ้นมาครับแล้วก็ผูกเชือกเนี่ยแล้วแต่บางท่านถนัดบางท่านก็จะเน้นผูกเป็นสองปมปมเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผม ใช่
แล้วก็คือทุกครั้งเวลาที่จะถอดเนี่ยต้องคลายเชือก
ส่วน ใช่ครับแนะนำให้คลายเชือกทุกครั้งแล้วก็ ถอดออกจับบริเวณตรงส้นนะครับดึงออกใช่ครับเพื่อเป็นการรักษาเบาะข้างหลังเขาไม่ให้เสียทรง
ครับ ครับ
ใช่ครับหลังจากนั้นก็ทิ้งรองเท้าไว้สัก5-10นาทีแล้วค่อยใส่ชูทรีเข้าไปครับ
ครับ
เพื่อดูดซับความชื้นครับช่วงแรกๆก็อาจจะให้ ตัวรองเท้าเนี่ยได้มีการระบายถ่ายเทออกก่อนนิดนึงครับผม
ครับ เนี่ยความรู้ล้วนๆเลยครับเพื่อนๆบอกให้เลยว่าทรงเนี่ยจริงๆเพื่อนๆเห็นไหมทรง curve ตรงเนี้ย คือสวยมากแล้วมันจะดูคือเขาดูแตกต่างเลยอะนะครับ
ใช่ครับ คือต้องบอกก่อนว่า TLB เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างฉลาดมาก
ครับ
คือเขาพยายามจะทำให้หน้าเท้ามันกว้าง แต่ว่าหลบเข้าไปด้วยเอวตรงเนี้ยครับให้มันคอดเข้าไป
อืม ครับ อืม
ทีเนี้ยเวลา ภาพโดยรวมออกมาครับ มันทำให้รองเท้าดูเรียว แต่ว่ายังซ่อนความกว้างไว้อยู่ข้างใน
ครับ อืม
ใช่ครับผม
จริงครับเพื่อนๆคือ ใครที่ถ้าเท้ากว้างผมว่าคู่นี้เอาอยู่เลยแล้วก็พอใส่ปุ๊บเท้าเนี่ยยังดูเรียวยาวแล้วก็ตรงนี้จริงๆอ่ะคือมุมกล้องอาจจะเป็นเขาจะมีความจิกจิกลงนะ
ใช่ครับผม
จะไม่เหมือนของแบรนด์อื่นเพื่อนเห็นไหมจะมีความแบบเนี้ยมีงุ้มจิกซึ่งมันเป็นแบบมันเป็น character ของรองเท้าที่แบบมีราคานะครับ
ใช่ครับ
นี่สวยมากนะครับคู่นี้ก็อยู่ที่ราคา 17,500 บาท
ถูกต้องครับผม
ครับ ก็ถือว่าราคาโอเคครับเพื่อนๆ ยังพอไปถึงเข้าถึงได้แล้วก็จริงๆ คู่นี้ใส่ไปงานได้ ใส่กับทักซิโดได้นะครับ ใส่ประชุมได้นะครับ แล้วก็ ผมว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่าครับ ผมเองผมไม่ค่อยมีรองเท้าเป็นทรงนี้สักเท่าไหร่ครับ ก็คิดว่าปีนี้ยังไงก็ต้องจัดเป็นคู่นี้ก่อนเลยนะครับเปิดปีใหม่
ครับจริงๆจาก สภาพรวมที่คุณจ๊อบใส่มาก็ match
ครับ
ครับค่อนข้างเข้ากันดีเลย
ครับ
ใช่ครับส่วนตัวผมเองก็แนะนำให้คุณจ๊อบใส่คู่นี้ ใช่ครับผม
นี่ครับ Expert เขาก็ต้องเชียร์เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข้ากับกระเป๋าใบใหม่นะครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับผม
ตอนนี้ทุกคนลองกระเป๋าของผมหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณเป้คุณต่อเนาะทุกคนตื่นเต้น
ครับผม ใช่
ยังไม่ได้รีวิวกระเป๋าเลยนะถ้ารีวิวกระเป๋าเนี่ยอาจจะหมดแล้วนะครับตอนนี้เรามารีวิวรองเท้าสวยงามเข้ากันนะครับ
<laughs> ครับ ครับสวยงามครับผมสวยงามใช่ครับ
นี่ใส่สบายมากครับเพื่อนๆ
ครับผม
และผมก็ยังมี item ลับนะครับนี่ที่อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นครีม Delicate นะครับ ราคา 550 บาทนะครับ เพื่อนๆก็แค่ทาเอาไว้ทางด้านในนะครับ มันจะช่วยให้รองเท้าของเราเนี่ยใส่สบายนุ่มแล้วก็ break in ได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยครับ สุดท้ายเป็นไงบ้างครับคุณเป้ผู้ที่ป้ายยาผมครับ คู่นี้และป้ายยาเพื่อนๆคนอื่นทั้งประเทศเลย MARTINPHU ใส่ออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับคุณเป้
สวยงามฮะใส่แล้วเท้าจะดูตาม
ครับ
signature ของ TLB อ่ะเท้าจะดูเพรียวแล้วก็ดูเรียว
ครับ ครับ นี
จาก arch ที่จากบริเวณ
่
arch ด้านล่างที่เขาจะมีความ curve ต่อจากฝ่าเท้าลงมา
ครับ
ใช่เท้าจะดูเรียวแล้วก็ดูพุ่ง ดู slim
เนี่ยครับเจ้าพ่อ TLB เข้ามาบิวเองเลยเนาะเพื่อนๆอยากจะดูรีวิวที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เข้าไปดูในช่อง Signore Closet ได้เลยนะครับ
ครับ
บอกได้เลยว่า คือเป็นคลิปที่ละเอียดแล้วก็ดีที่สุดแล้วอะครับ ช่องผมก็พาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งเนาะแล้วเดี๋ยวพอใช้ไปสักพักเนี่ยผมอาจจะมาเล่าให้ฟังว่าใช้ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าแบบสง่างามมาก ดูแบบเป็นคุณชายขั้นสุดเลย นะครับ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกนะครับกับคลิปช้อปปิ้งนะครับ ก็เป็นรองเท้าคู่แรกในปี 2022 ครับ ผมจัดเป็น TLB นะครับ ราคา 17,500 บาทนะครับ เป็น last ที่เป็นแบบโกย่านะครับ แล้วก็เป็นหัวที่เป็นแบบ round toe หรือเป็น almond toe นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเป้มากๆนะครับ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในช่อง MARTINPHU ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณเป้มากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
นี่ตัวจริงไม่ได้นัดหมายกันเลยอีกเช่นเดิมนะครับ ทุกอย่างคือ real สุดในสุด และระหว่างที่ถ่ายตอนนี้คือลูกค้าก็เข้ามาเยอะมาก ถ้าผมไม่ถ่ายตอนนี้ผมคงไม่ได้ถ่ายแล้วครับเพื่อนๆ ขอถ่ายกันแบบ real ๆ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ